จ้าโอเคโอเคจ้า อย่างนี้ค่ะ ทำไม ผมหนุนใจพี่น้องทำไมเราต้องอ่านพระคัมภีร์และใคร่ครวญคือว่า เมื่อเราอ่านพระวจนะและ ใคร่ครวญ กลายเป็น พลานุภาพ ของเราได้ไหนหัวใจของไม่ใช่หัวใจคนอยู่ถือว่าหัวใจแก้ไว้หัวใจแต่ว่าเราโอเคจิตใจก็ได้ว่า แก้ไว้ พลังงานแก้ไว้ พลานุภาพเอเนอร์เกสค่ะแล้วเรา เจริญขึ้นได้เรา ชีวิตพอชีวิตอยู่ได้ด้วย เราชนะ ความบาป ชนะความหล่อลวงได้แต่ว่าถ้ามี มีพลังงานน้อยมากชนะพี่น้องก็เห็นด้วยเคยมีความประสบการณ์ชนะไม่ได้ ที่นี้ก็ เราพ่อชีวิตอยู่เท่านั้นไม่ใช่เราอยากจะกด ผล ใช่ไหมครับก็ผลในชีวิตนี้ก็ผลอย่างไรดีต้นไม้ก็เดียวกันใช่ไหมครับชีวิตเราก็เดียวกันกับเหมือนกันกับต้นไม้ครับ ต้นไม้ ถ้าไม่กินน้ำก็ก็ผลไม่ได้เลยถ้าอยากอยากได้ ทุเรียน ต้องการทุเรียนเฉพาะทุเรียนต้องการน้ำมากมายทุเรียนก็แพงมากราคาแพงด้วยอร่อยอร่อยมากมายมีประโยชน์มากมาย แล้วแต่ลูกแล้วแต่ เราเมื่อเราอยากได้ทุเรียน ต้องการน้ำมากมาย คนที่อยากได้ทุเรียนใส่น้ำน้อยๆเขาไม่มีความหวังครับ จ้าโอเค พี่น้องเข้าใจใช่ไหมครับ เออทีนี้พี่น้อง ยังมีพลังงานอยู่ในใจของเราหรือเปล่า
มีค่ะ
มีแล้วเต็มแล้วหรือเปล่า
ยังไม่เต็ม
ชาร์จอยู่ครับ
โอ้พี่น้องวันนี้ผมจะอธิบายยกตัวอย่างคือว่าอ่าชีวิตเราเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ชีวิตเราเต็มด้วย พลานุภาพหรือเปล่า เออ แล้วก็คิดกันอ๋อชีวิตเรา อยากจะกดผล อย่างไรดีได้อย่างไร คือว่า กิน น้ำกินอ่านฝ่ายวิญญาณ ถ้าไม่กิน พอชีวิตอยู่ได้ค่ะพอชีวิตอยู่ได้แต่ว่าชีวิตไม่เหมาะสมกับชีวิตคริสเตียนจากโอเคสุดท้ายจากสุดท้าย อ่าน สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อเก้าถึงข้อสิบเอ็ดเราอ่านพร้อมกันจ้าแล้วก็สุดท้ายคุณชอข้อสิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่งจะข้อเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่งสองสาม
หนุ่มๆจะรักษาทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไรโดยระแวดระวังตามพระวจนะของพระองค์ข้าพระองค์แสวงหาพระองค์
ด้วยใจของข้าพระองค์
ขออย่าให้ข้าพระองค์หลงไปจากพระบัญญัติของพระองค์ข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ อาเมน
ข้อสิบเอ็ดนะครับอืม
ข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์
อาเมน
자ข้าพระองค์อาจารย์อ่าคือกษัตริย์ ดาวิดบอกว่าข้าพระองค์ข้อสิบเอ็ดข้าพระองค์สะสมใช่ไหมครับสะสมใช่ไหมครับสะสม สะสมเก็บไว้ พลังงานเก็บไว้ พลานุภาพ พระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์ สะสม เก็บไว้แล้วก็ค่อยๆใช้กับค่อยๆใช้ถ้าเต็ม คงเราใช้ชนะได้แต่ว่าถ้าใช้หมดแล้วเราต้องกินอาหารฝ่ายวิญญาณอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกวัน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  แล้วก็จะสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามพี่น้องเข้าใจใช่ไหมครับจากจากข้อที่หนึ่งข้อที่สาม อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรมหรือยืนอยู่ในทางของคนบาปหรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ยแต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้าเขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนเขาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้งการทุกอย่างซึ่งเขากระทำก็จำเริญขึ้นอาเมน
ต้นไม้นั้นไม่เหี่ยวแห้งเพราะต้นไม้นั้นอยู่ริมลำธาร แล้วก็ก่อผลมากมาย ใช่ไหมครับ ริมธารอืมจ้ะ ก็ผล แล้วก็ไม่เหี่ยวแห้งเพราะว่าต้นไม้นั้นอยู่ที่ ริมธารครับ นี่คือชีวิตคริสเตียนครับ เพราะฉะนั้นผมหนุนใจพี่น้องทุกวันทุกวันค่อยๆอ่านพระคัมภีร์ค่อยๆ เฝ้าเดียว จะโอเคแล้วสุดท้ายผมเตรียมวิดีโอสุดท้ายจ้า
เชิญพระธรรมสดุดีสุดท้ายบทที่อะไร
บทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงสาม
วิดีโอสุดท้ายใช่ไหมคะอาจารย์
อืม คนเกาหลีชอบคนนี้
อันนี้เหรอคะ
ไม่ใช่เอ่อพวก พวกพวกเขา
อ๋อลูกบัวขาว
เออ
ที่ว่าเมื่อกี้มีบัวขาว ที่เห็นบัวขาว
คนเกาหลีชอบเออ จ้ะ
เมื่อกี้หนูได้ยินเป็นวิดีโอค่ะ
นี่
อ๋อวิดีโอ
เป็นวิดีโอ
อ๋อ ยังเป็น ยังเป็นยังเป็นนักกีฬาอยู่หรือเปล่าเขา
ตอนนี้ยังเป็นอยู่
คอยหรือเป็น
เป็นอยู่
อืม
เป็นผู้คุม
โอ้ชนะ
자, 오케이. 자, 오케이. แล้วก็ดูดูเอ่อ รูปโอเคจ้าผมก็ คุยเสร็จเกือบเสร็จแล้วครับจ้า จ้า บัวขาวใช่ไหมครับเออบัวขาวจ้าเราเป็นบัวขาวครับเราเป็นบัวขาวแต่ว่าบัวขาวทุกครั้งชัยชนะ ศัตรูได้ใช่ไหมครับเราเป็นบัวสมมติเราเป็นบัวขาวแต่ว่าสมมติบัวขาว ไม่กินอาหารหนึ่งร้อยวัน
บัวขาวชนะไม่ได้
ผมก็ชนะได้แล้วก็คุณคุณเต็งก็ชนะได้คุณกุเลยก็ชนะว่าบัวเขาแข็งแรงแต่ว่าถ้าบัวเขาไม่กินอาหารละ ทุกคนชนะบัวเขาได้ ชีวิตเราควรเป็นอย่างนี้ครับ เราเป็นบัวเขาก็ได้ ถ้าเราก็ อบรมแล้วก็ถ้าเรา กินอาหาร ดีๆคริสเตียนเราพระเจ้าพระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยรอดของเราพระเยซูคริสต์ตรัสว่า พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงของเราและ คริสเตียน ต้องการอาหารฝ่ายวิญญาณคือคริสเตียนเรา บำรุงชีวิตด้วยพระวจนะของพระเจ้า ธรรมชาติต้องการน้ำคริสเตียนต้องการ อาหารฝ่ายวิญญาณ พระวจนะครับ เพราะฉะนั้นคนใหม่ ผมหนุนใจหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า วันละอ่านพระคัมภีร์สิบนาที ฟังวิดีโอสิบนาที เป็นคริสเตียนแล้ว
อ่านเหนือก็ได้
แล้วก็ อธิษฐานสิบนาทีและ ท่องจำพี่น้อง สามสามสามหก สามสามสามหก
สามสิบนาที
อ่านพระคัมภีร์แล้วก็ รู้นำพระทัยพระเจ้าเชื่อฟังเชื่อฟัง เชื่อฟังและ ขอพี่น้องก็ผล ครบบริบูรณ์ ก็ผลบางหมายพี่น้องคนที่อยากจะก็ผลบางหมายเพื่อพระเยซูคริสต์ หนึ่ง ระดับหนึ่งลำดับหนึ่ง กินน้ำก่อนครับกินน้ำกินน้ำ ปรับปรุงพี่น้องขอปรับปรุงแก้ไขกันชีวิตที่อยู่นี้เป็นอย่างไรบ้าง เวลา อ่านหนึ่งรอบก็ดีที่สุดที่มากเออคุณหนูนาก็ดีมาก เราปรับปรุงแก้ไขชีวิตที่อยู่นี้ของเราที่อยู่นี้ชีวิตอ่านพระคัมภีร์เป็นอย่างไรบ้าง ไม่กิน พอชีวิตได้แต่ว่าไร้ประโยชน์ พลานุภาพ ในใจของเรา
ลดลง
น้อยมาก เราอธิษฐานด้วยกันจะอธิษฐานด้วยกันเพราะหวังว่าพี่น้องก็ต้องตั้งใจใหม่ปรับปรุงแก้ไข ชีวิตข้าพเจ้าเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ จดจ่ออ่านพระคัมภีร์ และเราต้องก็ผลมากมาย เหมือนเหมือนต้นไม้กับเหมือนต้นไม้ ถ้าคนที่อยากจะเกิด ทุเรียน ต้องการน้ำมากมาย มีสาวกของผมหนึ่งคนปลูกต้นไม้เพื่อผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังไม่เกิดต้นไม้ ยังไม่เกิดทุเรียนว่าเขาก็ผมรู้สึกผมคิดว่าเขายังยังใส่น้ำหน่อยหน่อยหรือเปล่า ใช่โอเคเราอธิษฐานประมาณหนึ่งนาทีเดี๋ยวก็ เอ่อคือเฉพาะคุณหนูนะวันนี้คุณเป็นเป็นแบบอย่างดีเพราะฉะนั้นคุณหนูนะ คุณหนูนะอ่านพระคัมภีร์หนึ่งรอบแล้วใช่ไหมครับอืมโอเค
เสร็จแล้วเหรอคะหนึ่งรอบ
ยัง
ปีนี้ยังปีที่แล้วไง
เออมายังปีนี้ปีนี้ยังเออปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมา โอเคเราอธิษฐานหนึ่งนาทีเดี๋ยวก็คุณหนูนะอธิษฐานเพื่อเราอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่จะอยู่ในการทรงนำของพระเจ้าและขอให้เราได้พ้นในการแสวงหาพระเจ้าของพระองค์เพื่อที่เราจะไม่เหี่ยวแห้งเพื่อที่เราจะจำเริญขึ้นในทางของพระองค์ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอให้เราที่จะใคร่ครวญพระวจนะคำของพระองค์เพื่อที่เราจะเกิดผลและเติบโตเมื่อเวลามีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเราจะไม่เอนเอียงไปแต่สถานการณ์นั้นจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นโดยพระวจนะคำของพระเจ้า ขอพระองค์จะทรงโปรดที่จะสอนเราด้วยพระวจนะคำด้วยเช่นกันพระคำของพระองค์มีฤทธิ์เดชและเมื่อเราแสวงหาพระวจนะคำของพระเจ้าการชีวิตของเราจะเติบโตและเห็นผล
คุณหนูนะอธิษฐานหน่อยครับ
สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณสำหรับพระคำของพระองค์ที่มาถึงข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้พระองค์เจ้าค่ะขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นที่จะเชื่อฟังพระคำของพระองค์ในวันนี้ในการที่จะเติมเต็มพระคำของพระองค์เข้ามาในชีวิตของเราเพราะพระคำของพระองค์เป็นคมที่ส่องสว่างให้กับชีวิตของเราขอพระเจ้าที่จะทรงนำชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายมีพระคำของพระองค์เข้ามาในชีวิตและอยู่ในจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายแล้วข้าพระองค์ทั้งหลายจะสามารถและมีกำลังในการที่จะเอาชนะความบาปเอาชนะการล่อลวงได้ขอพระองค์ที่จะทรงเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อเราทั้งหลายอยู่ในทางของพระเจ้าชีวิตของเราจะไม่แห้งเหี่ยวแต่ชีวิตของเราจะสดใสและเจริญเติบโตขึ้นในทางของพระองค์ขอพระองค์ที่จะทรงให้จิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นเชื่อฟังพระองค์ฝากชีวิตพี่น้องของข้าพระองค์ไว้ในการทรงนำของพระองค์ด้วยอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน